จัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ พริกไม่สะใจต้องราดพริกด้วย คำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะ2ตัวทีเดียว มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนมาทำแซ่บๆกินแซ่บๆนะคะ ก็วันนี้เสนอเมนูเป็น คิดอีกแล้วคิดต่อหน้าคลิปอีกแล้ว กุ้งราดโคตรพริกน้ำปลาร้า <laughs> นี่โมทำเป็นน้ำยำมาแล้วนะ
ว้าว
ประมาณ150 เม็ดโคตรพริกจริงๆ มาทำการราดเลยไหม เอาละค่ะทุกคนก็ มานั่งกินกันเลยนะคะ กับเมนูแซ่บๆแบบนี้กับโมนะคะ กับเมนูอีกครั้ง กุ้งราดโคตรพริกน้ำปลาร้าสุดแซ่บบายหนูโมปะวัญญา จากช่องมีนาวนะคะ มากินกันเลยจ้ะ2ตัวไปเลยจ้า ตากล้องมาซูมเลยตากล้อง รู้งานหน่อย จัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ พริกไม่สะใจต้องราดพริกด้วย คำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะ2ตัวทีเดียว แก๋วแก๋ว
คืออะไร
แจ๋ว นัว กรุบกรอบมาก ขมอำลำ
กินเป็นชุดเลยเหรอ <laughs>
ไม่ให้พูด แซ่บ มาค่ะทุกคน สีแซ่บจริง แล้วก็แซ่บด้วยนะ วันนี้โมก็มากินคนเดียวนะ เพราะว่านิวไม่สบายนะคะทุกคน
เฮ้ย อะไร
<laughs> ใคร
จะมากินคนเดียวได้อย่างไร
ตีจานนี้จ่ายมาให้เขาเลย
ทำไมอ่ะ ไม่จ่ายหรอก เปิด
ทำไมต้องอย่างนี้ตลอดเลย
ก็มันรู้สึกแบบน้ำลายแตกอ่ะ
พอเวลาจะกิน ขอดูนะขอดูนะ
ว้าว อ้าวโห เผ็ดแซ่บสาแหรกขาด
พริกนี่ก็คือแบบ100 กว่าเม็ดนะทุกคนจริง
หืมอร่อยว่ะ
ไม่ให้อร่อยอะตีเอายางมัดผมก็มามัดผมได้อย่างไรน้อง
อืม
ฮะ
ก็ผมเขายาวอ่ะ มากินกัน
มาทุกคน กุ้งนี่โมทำความสะอาดแล้วโมก็ ซิดน้ำปลาใส่นะ ให้มันแบบเค็มๆนิดๆนะ
อืม แล้วก็ กุ้งสะเด็ดน้ำปลา กุ้งสะดุ้งน้ำปลา อืม กินเมนูกุ้งทีไรนี่แบบ อร่อยจริง
รู้สึกดีทุกครั้งที่แบบได้กินของที่ชอบอะ
ๆเฮ้ยเอาหอมม่วงมามั่งดิ เอามาวางข้างบนเลยครับ
เหมือนหัวเขาโตกว่าเธอ
อืม
ครับ พอละ
อร่อยจังเลย อร่อยมากเลยอ่ะเธอ
ลุยพริก ให้กี่คะแนน
อืม 9
เอา
<laughs>
เหลือไว้ทำไม
มันไม่ใช่สูตรปกติอ่ะ มันสูตรเผ็ดเวอร์อ่ะ
สูตรเผ็ดเวอร์
อืม
ก็แค่ใส่พริกไง
สูตร พริกเยอะ
เราจะให้9ไม่ได้เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นโคตรพริกก็พริกเยอะก็ถูกแล้วแสดงว่าเต็ม10
อืม
<laughs> ใครหวานใครเปรี้ยวไม่พอก็บีบใส่เลย เผ็ดมาก
อ่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่
แซ่บอ่ะ ไหนเขาได้อยากลองจะลองกัด มันขมมากไหม
เขาเคยให้เรากินไปครั้งนึง
แล้วเขาว่ากัดนิดเดียวอ่ะ
ก็กัดเยอะๆกว่าที่เดียวนี่เนี่ย
กัดนิดเดียวอร่อย
มันถึงจะรู้รส
นี่เมื่อกี้ก็รู้รสแล้ว อืม มันแบบ มันแกล้มกันอ่ะ สักพักอ่ะ ชิน เหมือนที่เขากินวาซาบิอ่ะ หลังๆมากินได้เยอะเฉย เหมือนน้องๆที่แบบว่ากินผักไม่เป็นอ่ะ ลองแบบกินแบบทีละนิดอ่ะ เพราะว่าถ้าเรามาอยู่ในโลกของผักแล้วอ่ะมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ ใช่ไหมน้อง
ค่ะ แซ่บเกินไป
โอ้ย เผ็ดและอร่อย แต่กินบ่อยๆกระเพาะทะลุ
อยากกินบ่อย วันนี้ไม่มีเรื่องมาเล่าเหรอ
น้องมีไหม
ไม่มี
อ้าว
มีอยู่แบบเป็นเรื่องน่าอาย นิดนิด
เรื่องน่าอาย
เพื่อนๆเคยมีไหมสมัยแบบอดีตที่แบบเป็นเรื่องน่าอายสำหรับเราอะแล้วพอเรามาคิดย้อนกลับไปแบบหรือไม่ใช่มาคิดย้อน แบบหลังจากเหตุการณ์แล้วตรงนั้นอะเราก็รู้สึกอายแล้วอะคือ เมื่อก่อนโมเคยทำงานออฟฟิศใช่ไหมแล้วทีนี้โมก็จะมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งก็คือโมอะรักเขามากเลยนะ
พี่ที่ทำงานเหรอ
ใช่พี่ที่ทำงานไปไหนก็ไปด้วยกันแบบกินข้าวไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างที่ทำงานก็จะเป็นแบบเป็นตลาดให้แบบสำหรับพนักงานเดินเล่นก็จะมีแบบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เออก็ วันนั้นน่ะเราก็ไปเดินตอนพักกลางวันแล้วทีเนี้ยโมอ่ะจะเป็นเหมือนประมาณคนแบบขี้แกล้งพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้วันนั้นอ่ะคนมันก็เยอะใช่ปะแล้วปกติอ่ะโมก็จะแบบเดินเกาะไหล่พี่เขา แบบว่าคนมันเยอะเราก็ต้องเดินแบบเหมือนคล้ายๆต่อคิวอ่ะเพราะคนเยอะแล้วโมก็จะจับโน่นจับนี่เขาจับตูดจับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะไรขำอะไร
<laughs> ขำไปก่อนแล้ว
<laughs> เป็นตั๊กบริบูรณ์เหรอ
แล้วทีนี้จังหวะที่โมจะแวะดูเสื้อผ้าแล้วโมก็คิดว่าพี่โมอยู่ข้างๆโมแล้วโมอ่ะ ก็ทำแบบนี้เกาะแล้วก็บีบตูด <laughs> แล้วแบบพอพี่คนนั้นหันมามันไม่ใช่พี่โมอ่ะ
<laughs> แล้วเป็นผู้ชายผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
แล้วทำไง
โมก็แบบหน้าเหลอหลาแล้วโมก็แบบทำอะไรไม่ถูกโมก็บอกขอโทษค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่สาวจริงๆโมเดินไปนู่นแล้วอ่ะก็คือแบบอายมากรีบวิ่งไปหาพี่แล้วก็เล่าให้เขาฟัง
น่าอายและน่าแตก
ใช่หน้าแตกเพ้งเลยคือแบบอยู่ดีๆก็ไปบีบตูดคนที่ไม่รู้จักอ่ะเออ เนี่ย
แล้วก็ผิดคนผิดที่
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจไงเขาก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยก็ขอโทษพี่เขาไปอะไร ดีนะพี่เขาแบบไม่ด่าอะไรเงี้ย
ถ้าเขาหันมาเป็นผู้ชายเขาก็ด่าเขาเห็นเป็นผู้หญิง
แล้วบีบอย่างแรงอ่ะบีบแบบ
บีบตูด
ปี๊บอย่างเงี้ยปี๊บอย่างเงี้ยคือเป็นปกติที่โมจะเล่นกับพี่อยู่แล้วไง
<laughs> เขาก็เคย
เคยอะไร
แบบผิดคนผิดที่อ่ะ เป็นแบบว่าเข้ารถผิดคันอ่ะ
อืมอืม เอาแล้วรถคันนั้นเขาไม่ได้ล็อกเหรอ
เขาไม่ได้ล็อก ก็เหมือนแบบจอดรอคนอยู่หน้าห้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถมันคล้ายๆกันนะเขาก็นึกว่ารถพ่อเขาเข้าไปนั่งอยู่สักพักอ่ะขึ้นมา อ้าวไม่ใช่ <laughs> แล้วก็งงอยู่แล้วแล้วก็ขอโทษครับแล้วก็รีบออกไปเลยแล้วก็เดินมานั่งรถข้างหลัง
ใช่เหรอ
จังหวะนั้นแบบน่าเสียเหมือนกันนะ
ก็เขินๆในอายอยู่เนาะ
อืม
แล้วเพื่อนๆอ่ะมีเรื่องอะไรแบบนี้ไหมก็อยากฟังเหมือนกันนะ เผ็ดจริงๆเผ็ดจริงๆเผ็ดจริงๆ
สุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
เหลือแต่น้ำยำไว้ให้เรา
เอาไว้ให้จุ้งเหลีย
เว้ย พูดทำไมเนี่ย เราไม่ชอบเลย
<laughs> เขาพูดให้เธอหัวร้อนเล่น
ฆ่ามันอะไร
ข้ามันให้ตาย
<laughs> ทำไมต้องชอบพูด
อะไร ข้ามันเคี้ยวมันอะ
<laughs> ทุกท่านทุกคนคาโป้ก็บอกแบบนี้
เวลานิวเล่นกับสัตว์แล้วนิวหมั่นเคี้ยวอะนิวจะชอบแบบข้ามันให้ตายข้ามันให้ตายเนี่ยแต่ก็ไม่ได้จับแรงนะจับเบาๆเขาเล่นเขาแบบเนี้ย
แต่เขาขำเธอ เหมือนไอ้เกอร์เหมือนกัน
อย่า
ฆ่าอะไร
ข้ามันให้ตาย
แล้วทำเสียงแบบไหน
ข้ามันให้ตาย เอ้ยขำอะไร เขาเล่นกับสัตว์แบบเนี้ย
เขาตลก
ก็เขาหมั่นเคี้ยว
กิน นี่นะคะทุกคนคำนี้ปิดท้ายนะจ๊ะ
ชน น้ำยำอร่อยต้องสดน้ำตาล แต่ ไอ้แบบเข้มข้นของเธออะสดไม่ได้เยอะนะสดแบบทีละนิดอะ แต่ถ้าแบบปกติอะ
พอมันจืด
โอ้น้อง จำได้ไหมตอนที่เราทำมะนาวไอ้นั่นอะที่ฝานๆอะยำมะนาวอะจำได้ไหมที่ใส่คั่วอะไรอะ
เออ
เมื่อกี้เนื้อมันตกลงไปแล้วกินกับน้ำยำอะโคตรอร่อยเลย
เหรอแล้วมะนาวมันอร่อยอ่ะ
เออเมื่อกี้เขากินอะอย่างอร่อยอะ
มะนาวมันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นอะมันเปรี้ยวหวาน
อร่อยกว่าตอนกินที่มันใส่ข้าวคั่วอีกอะ
เหรอ
กินกับน้ำยำอันเนี้ย
โห กินแบบนี้วิตามินซีจูด อ่ะ
ไหนมาลองสิ เมื่อกี้อร่อยมากเลยนะ ว้าว
มะนาวมันอร่อยไง
ใช่มะนาวหวาน อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ได้ไหม
อืม สดน้ำเนาะ
หวานอะ หมดแล้วอะ อร่อยมากเลยนะแซ่บเผ็ดเหงื่อแตกแล้ว
เออ
ปิด
เอายังไม่ปิดอีกเหรอ
เออ
เอา
เธอยังไม่ได้ปิดคลิปเลยนะ
โอเคค่ะทุกคน
<laughs>
คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หมูกับนิวด้วยนะกับช่อง
มีนาว
มีนาวนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
คำสุดท้ายมอบให้ตัวเอง
อร่อยเนาะ
ใช่
มะนาวมันอร่อย
ถ้าคลิปหน้าทำยำมะนาวไหมโอ้ยแต่ถ้ามันมาเยอะๆอย่างเงี้ยก็กินไม่ไหวหรอก
อืม
เนาะ แต่ถ้ากินแบบนี้นี่แหละเอออร่อย กินเยอะๆพอดีอ่ะ เขาเรียกอะไรเข็ดฟัน เข็ดปากเข็ดหน้าเธอ <laughs> เข้ามาในต่องนี้
พริกโคตรโคตรโคตรพริกพริกพริกโคตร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 พริกพริก